พลิกดูก่อนใช้ เหรียญนี้ขายได้ถึง 1,000 บาท สวัสดีครับ FC ของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ พบกันเป็นประจำเลยมาฮะกับช่องป.ปลาซื้อ ขายเหรียญแล้วก็เป็นช่องที่ นำเสนอนำข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์มาฝาก FC หรือว่าแฟนๆรายการนะฮะ เหรียญที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ฮะเป็น เหรียญกษาปณ์ ชนิดราคา 10 บาท เป็น 10 บาท หมุนเวียน ที่ผลิตออกมาอยู่ในยุค สมัยของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรา เหรียญนี้ใครมีป.ปลารับซื้อ สูงสุดเหรียญละ 1,000 บาท หากเป็นสภาพที่ผ่านใช้ป.ปลาก็ รับซื้อในราคาเริ่มต้นที่เหรียญละ 800 สภาพดีหน่อยก็ 900 สภาพที่ไม่ผ่านใช้เลยก็น่าจะ หลัก 1,000 บาท แต่ถ้าไม่ผ่านใช้จริงๆสวยๆเลยนะท่านผู้ชม สภาพที่ แจ่มๆเลยเนี่ยป.ปลาก็อาจจะ ติดปลายนวมอีกสักเล็กน้อยเกิน 1,000 บาท เพราะว่าอะไรท่านผู้ชม เหรียญ 10 บาทปีพ.ศ. 2531 ฮะ เป็นเหรียญที่หายากติด อันดับที่ 1 ของ เหรียญ 10 บาทหมุนเวียนฮะ ยอดจำนวนการผลิตก็ผลิตออกมาเพียง 60,200 เหรียญเท่านั้นเองฮะตอนนี้ก็กระแสความนิยมกระแสความสะสมการสะสมเนี่ยค่อนข้างมากเลยทีเดียวฮะ ฉะนั้นใครที่มีนะฮะเป็นโอกาสดีฮะ เหรียญที่ผ่านใช้ป.ปลารับซื้อเหรียญละ 800 เริ่มต้นที่ 800 จนไปจบที่ สภาพ ไม่ผ่านใช้ UNC เลยนะฮะน้ำเงาจับเลยเนี่ยป.ปลาก็จะให้เหรียญหนึ่งก็ประมาณ 1,000 อาจจะนิดๆนะฮะ สำหรับ วงการนักสะสมท่านผู้ชมต้องเข้าใจนะฮะเหรียญไหนที่ ได้รับความนิยมก็ช่วงนั้นๆเนี่ยราคาก็จะแรงจะสูงฮะ แต่พอ นักสะสมเนี่ยมีเก็บไว้เยอะๆเหรียญเข้ามาเยอะๆเนี่ยแน่นอนฮะ ลองติดตามข้อมูลนะฮะราคาเหรียญนั้นก็จะมีการ drop ลง แต่สำหรับช่องป.ปลาณปัจจุบันวันนี้นะฮะ ก็ยังรับซื้อเหรียญ10 บาทหายาก ติดอันดับที่1ปีพ.ศ. 2531เนี่ย ราคาเหรียญละ800ถึง 1,000 บาทนะฮะใครที่มีนะฮะก็สามารถติดต่อมาทางไลน์ได้นะฮะพิมพ์ P.PA 333แล้วอีกไลน์หนึ่งก็092 792 8232ประมาณนั้นนะฮะ แต่เราก็ขึ้นไลน์ไว้ทางหน้าจอเรียบร้อยเลยฮะดูให้ชัดนะท่านผู้ชมนี่คือเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2531สำหรับเหรียญที่มีรอยบินรอยงอถูกของมีคมหรือว่าถูกกระทบกระแทกแรงๆเนี่ยสภาพผิวไม่ชัดไม่คมเนี่ยก็ราคาก็จะ drop ไปกว่า800นะท่านผู้ชมนะฮะ แน่นอนฮะสำหรับเหรียญที่ มีตำหนิมากๆราคาก็จะ drop ลงเป็นเรื่องธรรมดานะฮะแต่สำหรับที่ปกติธรรมดานั้นผ่านใช้ปกติธรรมดาปอปาเริ่มให้ ตั้งแต่800 850 900ตามสภาพผิวนะฮะสำหรับเหรียญใดที่ ติดอันดับสูงๆแน่นอนฮะราคาก็จะดูตามสภาพผิวนะฮะ ใครมีนะสำหรับเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2531เป็นเหรียญหายากติดอันดับที่1ของเหรียญ10 บาทหมุนเวียนจำนวนการผลิต 60,200 เหรียญ ก็ติดต่อช่องของป.ปลาได้นะฮะ แล้วก็ยังมีอีกครับท่านผู้ชม แล้วก็ยังมีอีกนะฮะสำหรับเหรียญที่ ป.ปลาต้องการ ป.ปลาต้องการก็คืออีกหลายๆอันดับฮะ นี่คือเหรียญ10 บาท หายากติดอันดับรองลงมาจากปี31นะท่านผู้ชม ก็คือแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม เหรียญที่รองลงมานะที่ป.ปลาต้องการณปัจจุบันวันนี้นะฮะ ก็เหมือนทั่วๆไปนะฮะ ใครที่มีนะฮะเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2541 หายากติดอันดับที่2ของเหรียญ10 บาทหมุนเวียนนะฮะ ใครมีก็ สามารถติดต่อช่องของป.ปลานะฮะ สำหรับ เหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2541 หายากติดอันดับที่2ป.ปลาประกาศรับซื้อเข้าในราคาเหรียญละ เริ่มต้นที่80 บาทท่านผู้ชม80 บาทสภาพผิวดีหน่อยก็90 บาท สวยๆเลยก็อาจจะถึง100 บาทนะท่านผู้ชมใครมีก็สามารถติดต่อช่องของป.ปลาได้นะฮะ ต่อมาฮะต่อมา เป็นเหรียญ10 บาท หายากติดอันดับ ที่3ฮะ ปีพ.ศ. 2542 ใครที่มี ป.ปารับซื้อ สำหรับปีพ.ศ. 2542 เหรียญหนึ่งก็ เริ่มที่25 บาทฮะ ถ้าสภาพผิวดี ผิวสวยป.ปาก็อาจจะ เติมให้อีกนิดนิดนะฮะยังไงก็ลองส่งเหรียญมาตรวจสอบมาประเมินราคากันได้นะฮะ ผ่านไป3อันดับฮะส่วน เหรียญ10 บาทอันดับต่อมาฮะที่ป.ปายังคงประกาศรับซื้ออยู่ก็ เป็น เหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2534 หายากติดอันดับที่4ฮะ เหรียญนี้ป.ปาประกาศรับซื้อในราคาเหรียญละ20 บาท หรือถ้าสภาพผิวดีก็ อาจจะติดปลายนวมอีกนิดหนึ่งฉะนั้นทั้งนี้ขอดูสภาพผิวก่อนนะท่านผู้ชม หลักๆก็จะอยู่ที่20 บาทนะฮะ ถ้าเกิดต้องมีเพิ่มนิดหน่อยก็ให้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของช่องป.ปาแต่ทำใจตรงราคาเริ่มต้นนะฮะ20 บาทใครมีนะปีพ.ศ. 2534 ส่งรูปมาฮะส่งรูปมาตรวจสอบมาประเมินราคา กับช่องของป.ปา อันดับต่อมาฮะ อันดับต่อมาสำหรับเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2553 เหรียญนี้เป็นรูปแบบพระเศียรใหญ่นะท่านผู้ชม เป็นรูปแบบพระเศียรใหญ่ซึ่งผลิตออกมา ต่อจากพระเศียรเล็กนะฮะต่อจากพระเศียรเล็ก แต่ว่าบังเอิญถูกจัดให้อยู่ ในเหรียญที่ผลิตน้อยนะฮะผลิตน้อยหายาก เหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2553ฮะรูปแบบพระเศียรใหญ่หายากติดอันดับที่6นะฮะ ป.ปารับซื้อ ในราคาเหรียญละ20 บาทใครที่มีนะฮะ ใครที่มีก็สามารถติดต่อช่องของป.ปา เร็วเลยนะฮะเร็วนะต้องการมันเป็นอย่างมากเลยฮะสำหรับเหรียญ10 บาทที่ป.ปาประกาศ วันนี้ต่อมาท่านผู้ชม ก็เป็นเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2543ฮะ เป็นเหรียญหายากติดอันดับที่5ส่วนอันดับเป็นอันดับที่6นั่นเป็นปีพ.ศ. 2553ฮะแต่ท่านผู้ชม ปีพ.ศ. 2553เนี่ย หาพบเจอได้ยากกว่านะฮะยอดจำนวนการผลิตมากกว่าแต่หาพบเจอได้ค่อนข้างจะยากกว่า ร้านทั่วไปหรือช่องประปานั้นฮะก็ ให้เหรียญ5 บาทปี 53 เนี่ย ราคาสูงกว่าปี 43 นะฮะ 43 นั้น หาพบเจอได้ง่ายเข้ามาทีท่านผู้ชมเป็นร้อยเหรียญเลยฮะ ฉะนั้นปีพ.ศ. 2543 เดี๋ยวป.ปลาจะให้ราคารับซื้อเข้าในราคาเหรียญละ 15 บาท ถ้าอย่างไงแล้ววันหน้าค่อยมาพูดมาคุยกันใหม่นะฮะ อะไรที่หาพบเจอได้ง่ายเนี่ยบางทีก็ราคาก็จะมีขึ้นมีลงฮะตามจำนวนที่เราพบเราเห็นเราเจอกันนะฮะ โอเคนะใครมี เหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2543 ป.ปลารับซื้อในราคาเหรียญละ 15 บาทฮะ ต่อมาฮะเป็นอันดับสุดท้ายที่ช่องป.ปลาประกาศรับซื้อนะสำหรับเหรียญ10 บาทหมุนเวียนหายากติดอันดับนะฮะ ก็ยังคงเป็นปีพ.ศ. 2544 ฮะ ไม่มั่นใจว่าแสงสว่างพอหรือเปล่าท่านผู้ชมพอจะมองเห็นไหมฮะ เหรียญ10 บาทหมุนเวียนปีพ.ศ. 2544 ผลิตออกมามากถึง2,600,000 เหรียญฮะ ถือว่า มากเลยท่านผู้ชมผลิตออกมาค่อนข้างมากเลยฮะ ช่องป.ปลานั้นก็รับซื้อได้ในราคาเพียงเหรียญละ15 บาทเช่นเดียวกันกับปีพ.ศ. 2543 ฮะ43 กับ 44 จำง่ายๆนะฮะ ราคาเหรียญละ15 บาท ใครที่มีก็ ที่สะสมไว้เยอะๆนะฮะก็สามารถ ติดต่อช่องของป.ปลานะฮะ เราขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ทางหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ลองแอดไลน์มาดูนะฮะ สำหรับคลิปนี้ป.ปลามาประกาศซื้อ เหรียญ10 บาทหมุนเวียนหายากติดอันดับ มาทวนอีกครั้งท่านผู้ชม ปีพ.ศ. 2531 ราคาเหรียญละ800 ถึง 1,000 บาท ปีพ.ศ. 2541 ป.ปลาประกาศรับซื้อราคาเหรียญละ80 ถึง 100 บาทหรืออาจมากกว่านั้นนะฮะ แล้วก็เป็นปีพ.ศ. 2542 ฮะ 25 บาทอาจมีติดปลายนวมเล็กน้อยถ้าสภาพผิวดีนะฮะ ต่อมาฮะ ปีพ.ศ. 2534 ราคาเหรียญละ20 บาทอาจมีติดปลายนวมนะฮะท่านผู้ชม <laughs> ก็เป็นเรื่องธรรมดานะฮะสำหรับร้านที่รับซื้อเหรียญเข้าแล้วก็ขายออกนะฮะอะไรที่หายากป.ปลาก็จะพยายาม เพิ่มนิดๆโอกาสหน้าก็อาจจะมีลงนิดๆนะท่านผู้ชมนี่คือวงการซื้อขายเหรียญนะท่านผู้ชมปีพ.ศ. 2553 ฮะ ราคาเหรียญละ20 บาท รูปแบบพระเศียรใหญ่นะฮะลองไปสังเกตดูท่านผู้ชม ต่อมา2 พ.ศ. ก็เป็นปีพ.ศ. 2543 กับ 44 ฮะทั้ง2เหรียญนี้ป.ปารับซื้อเข้าในราคาเหรียญละ15 บาท จบแล้วนะสำหรับการมาประกาศรับซื้อเหรียญ10 บาทหมุนเวียนหายากติดอันดับตั้งแต่อันดับที่1ไปจนถึงอันดับที่7นะฮะ คลิปนี้ป.ปาจะรบกวน <coughs> เวลาแฟนๆรายการ มากพอสมควรเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าฟ้าใหม่เรากลับมาพบมาเจอกันอีกนะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณสำหรับเจ้าของเหรียญที่ ให้ความกรุณาส่งเหรียญมาขายกับช่องของป.ปาแล้วก็ฝากขอบคุณไปยังบรรดานักสะสมที่มาขอแบ่งปันเหรียญจากช่องของป.ปาคลิปนี้ ป.ปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ